สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ EP 37 คำว่าเน่อ คำว่าเน่อใช้ต่อท้ายประโยคคำตอบหรือประโยคบอกเล่า เพื่อให้ผู้ที่ฟังเห็นใจและเข้าใจในสิ่งที่เราพูด คล้ายๆกับคำว่าเด้อ ตัวอย่างเช่น ฉันกำลังจะไปหานะ เปิ่นกำลังจะไปหาเน่อ ฉันไม่รู้นะ เปิ่นบ่ฮู้เน่อ เด็กๆอย่าทะเลาะกันนะ ละอ่อนจะไปเคี้ยวกันเน่อ เธอไม่ต้องทำก็ได้นะ ตั๋วบ่ต้องเยียะก็ได้เน่อ ฉันคิดถึงเธอนะ เปิ้นกึ๊ดเติงหาตั๋วเน่อ เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ ตั๋วบ่ต้องเป็นห่วงเปิ้นเน่อ ฉันขอตัวก่อนนะ เปิ้นขอตั๋วก่อนเน่อ ขอให้เธอโชคดีนะ ขอหื้อตั๋วโจคดีเน่อ เธออย่าลืมกดติดตามฉันด้วยนะ ตั๋วจะไปลืมกดติดตามเปิ้นตวยเน่อ ภาษาเหนือที่แทรกอยู่ในประโยคนะคะ ไม่รู้เรียกว่าบ่ฮู้ ทะเลาะเรียกว่าเคียว ทำเรียกว่ายะ คิดถึงเรียกว่ากึ๊ดเติง เป็นห่วงเรียกว่าเป็นห่วง ขอตัวเรียกว่าขอตั๋ว ขอให้เรียกว่าขอหื้อ โชคดีเรียกว่าโจคดี อย่าลืมเรียกว่าจะไปลืม ติดตามเรียกว่าติดตาม หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ปะกันคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า